พยายามใช้ความรู้ทางด้านภาษาไทยที่ถูกต้องไปเผยแพร่ให้กับเยาวชน โดยการขี่จักรยานไปทั่วประเทศ หลังพบว่ายังมีการใช้ภาษาไทยแบบผิดๆ โดยเขาบอกว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของการทำความดีเพื่อถวายในหลวงครับ ติดตามได้จากรายงานครับ การออกเดินทางโดยการปั่นจักรยานของนายเสริมศักดิ์สภานนท์ชายวัย 65 ปีคนนี้ เป็นหนึ่งในกิจกรรมถวายความดีเพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ระยะทางในการเดินทางวันนี้มีจุดเริ่มต้นจากสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ที่ถนนวิภาวดี ไปยังสถานศึกษาต่างๆทั่วประเทศ เพื่อการประชาสัมพันธ์การแข่งขันไตรกีฬาภาษาไทยห่างไกลยาเสพติด ให้แพร่หลายในสถานศึกษาทั่วประเทศ โดยมีเป้าหมายให้เด็กไทยใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องตามอักขระวิธี
ก็เพื่อจะปลุกกระแสให้เด็กหันมาสนใจภาษาไทยใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะครับ และวัตถุประสงค์หลักก็คือทำยังไงให้เด็กไทยเนี่ยเปิดพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน ซึ่งเป็น พื้นฐานในการเรียนรู้ภาษาไทยเบื้องต้นนะครับ เพราะคุณจะเขียนบทความจะแต่งร้อยแก้วร้อยกรองคุณต้องมี พื้นฐานคำศัพท์ นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากจะทำคือมาขอร้อง เชิญชวนสถานศึกษา ช่วยกันรณรงค์ให้เด็กเปิดพจนานุกรมกันอีกสักครั้งดีไหม นะครับ แล้วก็หลังจากนั้น ก็ลองทำกิจกรรมว่าวันนี้ใครได้กี่คำ แล้วก็เดือนนี้ใครมีความสามารถในการสะกดคำศัพท์มีคุณภาพใช่ไหมครับ
เกมไตรกีฬาภาษาไทยถูกดัดแปลงขึ้นจากเกมปริศนาอักษรไขว้ภาษาอังกฤษหรือ crossword ที่จะแบ่งตัวอักษรเป็นระดับคะแนนต่างๆ โดยการแข่งขันจะใช้เกมทั้ง 3 แบบ คือเกมหมากคำ เกมวงปริศนาอักษรไขว้ และเกมวงปริศนาอักษรไขว้ในกีฬาภาษาไทย โดยจะเริ่มมีการแข่งขันในช่วงปลายปี 2558 เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
วัตถุประสงค์หลักนี้คือเราจัดงานเฉลิมพระเกียรติ70 ปีทองฉลองสิริราชสมบัติ ที่จะเกิดขึ้นในปี 59 นะครับ แต่เสร็จแล้วปีหน้าเนี่ยบังเอิญเป็นปีที่พระองค์ท่าน 88 พรรษา ซึ่งเลข 8 เนี่ยคนต่างชาติจะถือว่าเป็นเลขมงคล และพระองค์ท่านมี2เลข 8 ถูกไหมครับ แล้วก็เป็น เฉลิมพระเกียรติของสมเด็จพระเทพ 60 พรรษาด้วยนะครับ 5 รอบ เราก็เลยวางนโยบาย ที่พระองค์ท่านทรงห่วงก็คือภาษาไทย
นอกจากจะประชาสัมพันธ์เกมนี้ในประเทศแล้ว เสริมศักดิ์ตั้งใจจะประชาสัมพันธ์ไปอีกเกือบ 30 ประเทศทั่วโลกที่มีการสอนวิชาภาษาไทย ให้มีทักษะและความเข้าใจในภาษาไทยที่ตรงกัน ด้านสถานศึกษาก็ได้ให้ความร่วมมือเพื่อปลูกฝังค่านิยมการใช้ภาษาไทยที่ถูกต้องให้กับเยาวชน โดยจะทำให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น ผ่านกิจกรรมในรูปแบบของชมรมต่างๆ
ตรงนี้เราอาจจะจัดเป็นสัปดาห์ภาษาไทยนะครับ จัดเป็นสัปดาห์ภาษาไทยเราอาจจะมีการแข่งขันทางด้านโครงกร คัดลายมือ แล้วเราก็จะมีการโครงการทำตลอดทั้งปีนะครับไม่ใช่ทำเฉพาะแค่สัปดาห์ภาษาไทยเท่านั้น โดยรูปแบบแล้ว ก็น่าจะดีตรงนี้
นี่จึงเป็นครั้งแรกที่ภาษาไทยถูกนำมาแข่งขันเป็นกีฬา เพื่อความสนุกสนานให้เข้ากับยุคสมัย และเพื่อสนองพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงห่วงใยการใช้ภาษาไทยของคนไทยในปัจจุบัน